เรามาดูต่อคนวันอังคารครับ วันอังคารได้ไพ่ The Tower นะครับไพ่ The Tower เนี่ยตามคำทำนายเนี่ยในเรื่องของทางการงานนะครับหมายถึงการเปลี่ยนแปลงงาน การเปลี่ยนแปลงงานจะมี 2 ลักษณะคือ 1 การ support นะครับการอุปถัมภ์ ผลประโยชน์ที่มากถึง 50% เลยตัดสินใจค่อนข้างเด็ดขาดอันที่ 2 การงานที่ยังไม่ได้แล้วลาออกก่อนไม่ดีนะครับจะทำให้เกิดการตกงานว่างงานนานถึง 2 ปีเต็ม นะครับ ส่วนในลักษณะของการงานในอาชีพไพ่ใบนี้ Tower หมายถึงฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์ก็คือเกี่ยวกับด้าน IT หมายถึงอสังหาริมทรัพย์ก็เกี่ยวกับวัสดุก่อสร้างเรื่องของบ้านจัดสรรความสวยความงามเนี่ยจะเน้นไปทาง healthy ในเรื่องของเกี่ยวกับศัลยกรรม skincare แล้วก็เกี่ยวกับอาหารเสริมจะโอเคครับแต่บทสรุปก็คือการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีนะครับมากกว่านะครับถ้าอยู่ในองค์กรเดิมคือการปรับโครงสร้างจากสิ่งที่มันแย่ที่สุดแล้วกลายเป็นดีที่สุดในเรื่องของการเงินไพ่ Tower เป็นไพ่ธาตุไฟก็หมายถึงเก็บเงินไม่อยู่พอเก็บเงินไม่อยู่วิธีแก้คือ 1ทำประกันซื้อประกันซื้อกองทุนซื้อทองคำซื้อบ้านซื้อที่ดินนี่คือการเปลี่ยนสถานะในเรื่องของการเปลี่ยนเงินเป็นทรัพย์ถึงจะแก้เคล็ดได้ครับ ส่วนในเรื่องของความรัก Tower คือความแตกหักนะครับความก้าวร้าวความโกรธความโมโหต้องเปลี่ยนทัศนคติใหม่ถ้ามีปัญหาสิ่งเหล่านี้อยู่จะสามารถพยุงชีวิตคู่และพยุงความรักให้ผ่านช่วงอุปสรรคเลวร้ายในเรื่องของภาวะทางอารมณ์ได้นะครับแต่ส่วนใครที่ตัดสินใจฟันธงเด็ดขาดที่จะอยู่คนเดียวเลิกลาสูญเสียหย่าร้างเป็นจุดเริ่มต้นที่เลือกทางเดินแล้วว่ามีความสุขครับส่วน Lucky Number ที่ นะครับที่ให้โชคและโดดเด่นนะครับ คือ516นะครับ3ตัวคือ516 2ตัวคือ15 16แล้วก็56นะครับนี่คือคนวันนี้ครับ